สำบายดีพี่น้องปงไปเอ้ยอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตะลุยละพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งองค์ปู่พญานาคที่อ่าพระครูสังเพิ่นได้พาไทบ้านปั้นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งสำเร็จไปแล้วหนึ่งองค์เนาะก็ หน้าตาและก็เกศเรือคีบหลังหรือว่าสันตคีเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือหน้าตาของเพิ่นก็ละสวยงามประมาณนี้เนาะพี่น้อง ความสูงก็สองเมตรกว่าพอได้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้น้อยไปเลยได้เนาะ <laughs> ซ้ำลำตาลนี่แหละว่าสั้นเท่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สันตคีหรือว่าคีบหลังเนาะเพิ่นกำลังปั่นมา ส่วนพระครูเพิ่นก็ไปปั่นอีกนาไปปั่นนาเนาะไปปั่นนาอีก องค์หนึ่งเนาะก็ เพราะว่าส่วนนาหันพระครูเพิ่นละเป็นผู้ปั่นไอ้ส่วนเกศส่วนคีบส่วนหางก็สิเป็นญาติโยม พากันปั่นพากัน เอ็ดขึ้นมาว่าง่ายก็ดีอันนี้ก็คือเทคนิคเนาะครับเนาะ เทคนิคหรือว่า ความร่วมแรงร่วมใจอะไรพี่น้องเนาะเจ้าเอ็ดอันนั้นค่อยเอ็ดอันนี้หนนะ ผู้ละชิ้นผู้ละอันมาโฮมกันบวกกันร่วมกันขึ้นมา จนสำเร็จไปแล้วหนึ่งองค์เนาะพี่น้องเนาะก็เลยอีกหน้าตาอีกองค์หนึ่งก็น่าจะไม่เกินอีกสองมื้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวตะลุยละอัปเดตเด้อพี่น้องเบิ่งตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะสองสามมื้อแล้วมีคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่าเฮ้อพี่น้องได้ อนุโมทนาสาธุนำกันหาหน้าเอาบุญนำกันหาหน้าเว้าง่ายๆกันเนาะพี่น้องอันนี้คือเทคนิคของท่านพระครูเพิ่นเนาะ ปั้นมือได้พี่น้องเอ้ย ปั้นมือนะครับไม่ได้มีบล็อกไม่ได้มีอะไรนะฮะคือ อ่ารูปลอยรูปลอยเอาปั้นด้วยมือปั้นด้วยใจปั้นด้วยจิตวิญญาณเพิ่นว่า อ่าต้อง ใส่สมาธิใส่กำลังจิตกำลังใจ กว่าสิออกมาแต่ละชิ้นแต่ละองค์เนาะครับเนาะเพิ่นไม่ได้มีบล็อกได้พี่น้องเอ้ยนี่คือเทคนิคของเพิ่นเนาะ ใส่มือรูปเพิ่นว่า ฟะฝีไม้ลายมือไว้หั่นนะแต่ก็ยังมีถุงมืออยู่ <laughs> คันเอามือเลย อ่าซื้อลายมือเข้าไปอันมือสิมือละซอดหั่นนะพี่น้องเนาะติดตลกอยู่เลยได้เอ็นตาดุยก็ดีนั่นพระครูเพิ่นว่าอะไรดุยว่าอย่างเงี้ย <laughs> เนาะพี่น้องอันนี้คือเทคนิคเนาะพี่น้องเนาะ เทคนิคของพระครูสังเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นก็พาญาติพาโยม ได้มาปั้นปู่สร้างปู่พญานาคเนาะพี่น้องนี่หน้าตาพี่น้องอันนี้คือองค์ที่เพิ่นปั้นเรียบร้อยแล้ว อ่า หลังจากปั้นเรียบร้อยแล้วก็ยังลงสีได้พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ด้วยละอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตลอดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งผลงานต่อๆไป บรรดาแม่ซี่แม่ขาวบรรดา อ่า ไทบ้านเนาะก็ลงมาเอ็ดมาทำแต่ว่ามื้อนี้ยังสาวอยู่มาแต่พระครูกับอันแม่บ้านอีกสามสี่อัน ยาแม่เนาะสามสี่ยาแม่มา ก็ยังมีหลายเปลือสวยๆจักหน่อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็พากันมาเอ็ดมาทำเนาะสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเบิ่งตอนลงสีว่าละสวยงามสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็ก็เป็นเนื้อปูนธรรมดาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คืออันไม่ออกไม่ตนบานตะลุยนะไม่ออกไม่ตนเนาะพากันมาเอ็ดมาทำมาเอ็ดมาสร้างเอาบุญฮะนะสร้างน้ำทำบุญเพิ่นดอกเนาะ อ้าวล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยาวหมดพอสมมาพาควรเนาะตะลุยขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อก่อนจบก็ขอให้เอื้ออายใส่ยิงคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความไข้มีมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันมาเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ